สรุปเงินช่วยเหลือชาวนาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาททั้งข้าวนาปีและข้าวนาปัง 1 กันยายนนี้มีลุ้นที่จะมีเงินโอนเข้าเกษตรกรหรือไม่ สามารถจ่ายได้จริงไหมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อัปเดตความคืบหน้าในโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาทนะคะ หลังจากที่เงียบไปนานค่ะ หลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัตินะคะ ที่จะมีการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งข้าวนาปี และข้าวนาปังค่ะ เรามาติดตามความคืบหน้ากันค่ะว่าในขณะนี้ขั้นตอนไปถึงไหนแล้วเกษตรกรมีลุ้นที่จะได้ใน 1 กันยายนนี้หรือไม่ค่ะ หลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังและข้าวนาปีในปี 2568/569 โดยจะใช้เงินทุนนะคะจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าทางธนาคารธกส.ค่ะในการจ่ายช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในครั้งนี้ เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาค่ะที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบในการช่วยเหลือโอนเงินให้กับเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์ไว้ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในข้าวนาปีนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ 4.6 ล้านครัวเรือนค่ะ โดยทางผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์กล่าวเพิ่มเติมนะคะ หากได้รับการอนุมัติจากบอร์ดและได้รับรายชื่อเกษตรกรจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการส่งมาแล้ว ทางธนาคารธกส.ก็พร้อมที่จะโอนเงินให้กับเกษตรกร แต่ในปีนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะมีหนังสือจากคณะกรรมการเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชม มีหนึ่งข้อค่ะที่บอกว่าเกษตรกรจะต้องมีการขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งในข้อนี้ค่ะอาจจะทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะได้รับเงินล่าช้า
สสบิ๊ก1 กันยานี่เงินซอยชาวนาไร่ละพันสิได้บ่ขอถามหน่อยครับ
นี่ล่ะครับหม่องนี้ผมหนักใจ อันเรื่องได้เนี่ยมันได้แท้แน่นอนล่ะ 99.99% คันมันบ่เกิดฟ้าผ่ากลางแดดเด้แต่ว่าปัญหามันก็อาจสิความล่าช้านี่ผมเป็นห่วงว่ามันสิเกิดขึ้นเพราะว่าหยังติข่าวที่ออกมาพี่น้องชาวนานี่ก็เข้าใจว่าสิได้เงินวันที่1กันยาซึ่งปกติผมก็คิดว่าจั่งซั้นหลังจากครม.อนุมัติแล้วนี่มันบ่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยธกส.ต้องโอนจ่ายเข้าบัญชีพี่น้องที่ลงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว แต่ปีนี้บาดเนี่ยเงื่อนไขมันบ่คือเก่านี่ผมเพิ่งได้นี่คือหนังสือสั่งการจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็บอกง่ายๆว่าหนังสือสั่งการออกจากครม.นั่นล่ะมันมีรายละเอียดอยู่ข้อหนึ่งครับนั่นก็คือข้อที่3นี่เขาบอกว่า ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาถึงความเหมาะสม และเป็นไปได้ในการกำหนดให้เกษตรกรลงทะเบียนการประกอบอาชีพผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ นี่มันบ่เคยมี ปกตินี่คือว่า ครม.อนุมัติแล้ว ธกส.ก็โอนเลย แต่รอบนี้เนี่ย ครม.บัดบอกว่าให้กระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็น DGA สำนักพัฒนาเทคโนโลยี ไปประชุมกันเบิ่งกันนะว่าสิให้ชาวนาลงทะเบียนแอปทางรัฐ หม่องนี้มันบ่เคยมี ข้อสังเกตที่ผมตั้งคือ พี่น้องเกษตรกรชาวนา 4.6 ล้านคน ถามเลยว่ามีจักคนที่มีโทรศัพท์ ที่สิลงทะเบียน มีจักคนซั่นเด้ ประเด็นที่ 2 4.6 ล้านคนคันลงทะเบียนเนี่ย มันต้องใช้เวลาโดนปานใด ซื่อว่าสิลงทะเบียนได้ ซื่อว่าสิลงทะเบียนแล้ว แล้วประเด็นที่ 3 แอปทางรัฐที่ว่าเนี่ย นี่คือแอปทางรัฐนี่ มันมีความพร้อมขนาดใดที่สิรองรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา 4.6 ล้านคน มันสิบ่ล่มก่อนซะติ นี่คือคำถาม เดี๋ยวลองเปิดออกมาเบิ่งในนี้ครับ บัดนี้ เนี่ย ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ มันบ่มีอีหยังที่สิให้ชาวนาลงเลย มันมีแต่อ้อย มีลงทะเบียน OF OS ลงทะเบียนต่อตรวจสอบสิทธิ์การใช้เงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ บอกง่ายๆว่าหน่วยงานที่ดูแลแอปนี้เนี่ย โดยที่พากันเตรียมพร้อมหรอไปบุ นี่คือข้อเป็นห่วงทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกมา ผมเพิ่งเห็นเอกสารมื้อวานนี่ ที่นี่พอมีเอกสารตัวนี้ออกมา แล้วมันเป็นเงื่อนไขที่ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ มื้ออื่นเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนหนึ่งที่เขาสิดำเนินการนั่นก็คือ ธกส. เขาสิประชุม ปกติคันบ่มีข้อนี้ ธกส. ประชุมกำหนดกรอบวงเงิน ได้มื้อ รู้เลยว่าได้มื้อใด แต่มื้ออื่น ธกส. ประชุม เขาก็สรุปบ่ได้ เพราะเขาต้องมารอกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อที่สิสรุปว่าสิเอาจั่งใดเนี่ยกับตัวนี้ จั่งสิไปสรุปได้ คันให้ ธกส. เฮ็ดไปก่อน โดยบ่ผ่านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกิด ครม. มาด่า ธกส. อีก เขาก็เฮ็ดบ่ได้เด้ เพราะผมเชื่อว่าทาง ธกส. เองเขามีศักยภาพ เขาเคยเฮ็ดมาหลายปี อาจารย์ เงินเขามีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหน่วยงานที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย คนที่ดูแลเรื่องแอปทางรัฐเนี่ย เจ้าพร้อมบ่นี่ ต้องชี้ให้ชัดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงตั้งข้อสังเกต แล้วพรุ่งนี้ผมจะถามในสภาด้วย จะหารือในสภาด้วยว่าสรุปแล้วกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้รับการสั่งการจากทาง ครม. มาเนี่ย ที่จะชี้ให้ชัดยังไง จะให้ลงทะเบียนแอปทางรัฐไหม ถ้าไม่ลงก็รีบฟันธงแล้วก็แจ้งไปที่ ธกส. จะได้ดำเนินการได้ ส่วนถ้าลง ท่านจะรับมือในข้อสังเกตที่ผมตั้งไว้อย่างไร ซันเดย์อยู่เดียว สงสัยยังวะ
คิดว่าวิธีการแก้สิเฮ็ดจั่งใดในมุมมองนำเสนอของเจ้า
ผมว่าตอนนี้เด้อครับ ที่สิลงทะเบียนนี่เป็นไปได้ยาก ผมบ่มีความเชื่อมั่นในแอปทางรัฐเลย 4.6 ล้านคนลงทะเบียนจักเดือนบูจังสิแล้ว เป็นหยังติอ้อยนั่นน่ะมีอยู่แค่แสนสองแสนไร่ เท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันโอนเงินหมดอยู่ แล้วชาวนา 4.6 ล้านนี่สิบ่โอนกันอยู่เป็นปีพุ้นหรือ ตายบ่บาดนี้นี่ เพราะฉะนั้นในความคิดผมเนี่ย ถามเนี่ยว่าลงทะเบียนแอปทางรัฐลงไปเพื่อหยัง ในเมื่อคุณมีการลงทะเบียนในกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่แล้ว ข้อมูลคุณก็มีอยู่แล้ว คุณต้องมาลงอะไรอีกตรงนี้ ผมเห็นว่าควรจะตัดบ่อนนี้ออกไปซะ สิเฮ็ด ไปเฮ็ดรอบหน้าปีหน้า เปิดให้เขาลงทะเบียนยาวๆ พัฒนาแอปขึ้นมา คุณจะเอาข้อมูลไปใส่หยังก็บ่ได้ว่าดอกนะครับ นี่คือความเห็นผม ฝากพี่น้องหลายคนคิดว่า โอ้ย มันเป็นจั่งใด สส บิ๊ก คือว่ามันเรื่องได้เนี่ย ผมมั่นใจว่ามันได้อยู่ดอกพี่น้อง 99.99% แต่ถ้าเป็นอย่างที่ผมพูด แล้วรัฐบาลไม่เร่งดำเนินการ มันสิช้า แม้กระทั่งตอนนี้ 1 กันยานี่ ผมว่าผมฟันธงเลยว่าบ่ทันได้ข้อสรุปหยังด้วยซ้ำ แม้กระทั่งพรุ่งนี้ที่ ธกส. จะประชุม น่าจะไม่มีข้อสรุปเรื่องวัน เต็มที่ก็มีข้อสรุปเรื่องกรอบวงเงินเฉยๆ ซอยกันครับ ผมก็ทำหน้าที่ พี่น้องที่รับฟังข้อมูลตรงนี้ไปก็ซอยกันแชร์ส่งต่อข้อมูล พื้นที่ที่ผมส่งเอาข้อมูลมาแจ้งพี่น้องนี่ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะส่งข้อมูลไปให้รัฐบาล เพราะผมเชื่อว่าทางรัฐบาลดูคลิปนี้อยู่ นี่ละคือรายละเอียดที่ข่อยพอสรุปให้ฟังเนี่ย
นี่แหละครับ ก็คือสาระสำคัญจากผู้แทนชัชวาลแพทยาไทยครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามกันนะครับพี่น้อง
ขอบพระคุณครับ